สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ ผม จิระฟอร์ดปทุมครับ ที่ปรึกษาการขายฟอร์ดออโต้แกลเลอรี่ปทุมธานีครับ วันนี้ก็ มาในวันที่ฝนตกพรำๆครับ วันนี้ผมก็จะพา ทุกคนนะครับมาชม รถ รอส่งมอบ ในโชว์รูมฟอร์ดออโต้แกลเลอรี่ปทุมธานีกันนะครับ ในวันนี้ก็จะมีในส่วนของตัวNext Gen นะครับ ด้านหลังผมตัวนี้ครับ เป็นตัว Next Gen Everest ครับ ตัวท็อปครับ สักครู่นะครับ ตัวนี้ครับจะเป็นตัว Next Gen Everest ครับ ราคาของเขาอยู่ที่ 1,854,000 บาท ราคานี้ครับจะยังไม่ได้รวมในส่วนของสีพิเศษนะครับ แล้วก็ในส่วนของเบาะ พาลีนนะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตร ไบเทอร์โบนะครับ 210 แรงม้านะครับ ตัวนี้ให้แรงบิดถึง 500 นิวตันเมตรนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูในจุดต่างๆของเขาครับ ในส่วนของไฟหน้านะครับ ไฟหน้าของเขาก็จะเป็นไฟหน้า Matrix LED นะครับ ก็คือสังเกตง่ายครับตัว Matrix LED นะครับจะอยู่ในตัวท็อป ของแต่ละรุ่นครับ ก็จะอยู่ในตัวNext Gen Ranger นะครับ Wildtrak ตัวท็อปแล้วก็ตัวในส่วนของRaptor นะครับ สำหรับตัวนี้ครับ ก็จะมีกล้องนะครับ มีกล้องหน้านะครับ ตัวนี้จะประมวลผลเป็นกล้อง 360 องศาก็คือเป็นกล้องรอบคันนั่นเองนะครับ ไฟ Matrix ของเขานะครับ ก็จะมีเป็นตัว โปรเจคเตอร์สองลูกนะครับ ก็จะมีไฟต่ำไฟสูงนะครับ แยกกันนะครับ ในส่วนของด้านล่างครับ ก็จะมีห่วงลากจูงนะครับ จะมีห่วงลากจูง 2 จุดนะครับ ตรงนี้สีดำครับ ดำดุมากนะครับ ในรุ่นที่เป็นตัว ไบเทอร์โบนะครับ ก็จะมีตัว อักษรกำกับนะครับ ที่ตัวแก้มข้างตรงนี้ก็เขียนคำว่า Bi นะครับ Bi-Turbo ก็คือจะมีเทอร์โบ 2 ลูกครับ ลูกเล็ก 1 ตัว ลูกใหญ่ 1 ตัวนะครับ กระจกมองข้างของเขานะครับ ก็จะมี ไฟเลี้ยวในตัวเลยนะครับ แล้วก็จะมีกล้องครับ กล้องด้านข้างนะครับ ประมวลผลเป็นกล้อง 360 องศานะครับ แล้วก็จะมีไฟ นะครับส่องสว่างด้านล่างนะครับ เวลาที่เราไปในจุดที่มืดนะครับ เราสามารถมองเห็นตำแหน่งขึ้นรถ ตำแหน่งบันไดได้ชัดเจนขึ้น แล้วก็ตัวนี้ครับ ก็จะมี สัญญาณเตือนระยะจุดอับนะครับ อย่างเช่นรถนะครับ เราวิ่งวิ่งมานะครับ แล้วก็จะมี อย่างด้านข้างเรามีรถ วิ่งสวนมาหรือว่าวิ่งขนานมานะครับ ก็จะ เตือนเป็นจุดสีส้มให้ลูกค้าเห็นนะครับ ไฟท้ายครับ ไฟท้ายตัวนี้จะเป็นไฟท้าย LED นะครับ จะเป็นไฟ LED ทั้งหมดเลยนะครับ เต็มระบบเลยนะฮะ กล้องนะครับ กล้องหลังนะครับ ก็จะทำงานเป็นกล้อง 360 องศาด้วย แล้วก็เป็นกล้องมองหลังขณะถอยจอดด้วยครับ ฝาท้ายครับ เปิดด้วยระบบกระจกระบบไฟฟ้านะครับ เป็นระบบแฮนด์ฟรีด้วย แล้วก็สามารถนะครับกด สั่งเปิดผ่านรีโมทได้นะครับ ส่วนเบาะแถวที่ 3 นะครับ ก็จะเป็นเบาะ ไฟฟ้านะครับ นี่เลย สะดวกสบายมากครับ ถ้าเราต้องการพับเบาะก็คือกดที่ตำแหน่งเดิมครับ ตัวนี้สามารถกด ปิดที่ตัวฝาท้ายได้เลยครับ ในรุ่น 4x4 นะครับของแต่ละโมเดลนะครับเขาก็จะมีในเป็นตัวอักษรนูนกำกับไว้แบบนี้นะครับ เป็น 4x4 แบบนี้นะครับ ช่วงล่างนะครับ จะพาไปดูช่วงล่างกัน ช่วงล่างของเขานะครับ ก็จะเป็นวัดลิงก์นะครับ ตั้งแต่รุ่นเทรนนะครับ จนถึงรุ่นตัวท็อปอย่างตัวนี้เลยนะครับ ทั้งตัว ไทเทเนียมนะครับ ตัวสปอร์ต ตัวเทรนนะครับ ก็จะเป็นระบบบัตรลิงก์หมดเลยนะครับ ซึ่งเป็นช่วงล่างที่ดีที่สุดนะตอนนี้นะครับ ลืมพาไปชมในส่วนของล้อยางครับ ล้อยางของเขาจะเป็นล้อขนาด 20 นิ้วครับ ขนาดยาง 255 55 R20 ครับ ในรุ่นของตัว เอเวอเรสต์ ทุกโมเดลครับ เขาจะทำเป็นดิสเบรกนะครับ ทั้ง 4 ล้อเลยนะฮะ ทั้งคู่หน้าคู่หลังนะครับ จบในส่วนของสีดำนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมในของ ตัวสีขาวกันครับ ตัวสีขาวตัวนี้ก็คือเป็นโมเดลตัวเดียวกันครับ ต่างกันแค่สีนะครับ ในสีพิเศษของตัว เอเวอเรสต์นะครับก็คือเราจะต้องนะครับเพิ่มเงินในส่วนของสีพิเศษ 12,000 บาทนะครับ และหากลูกค้าต้องการในส่วนของเบาะนะครับ เดิมๆแล้วจะเป็นเบาะสีดำแบบนี้นะครับถ้าต้องการเป็นเบาะพาลีนนะครับสีของเบาะพาลีนก็จะออกสไตล์แบบ สีครีม ออกสีครีมสีเบจประมาณนี้ครับก็จะเพิ่มอีก10,000นะครับ เดี๋ยวผมพาไปชม จุดต่างๆนะครับ ในส่วนของมือจับนะครับแล้วก็ตัวเปิด ประตูครับก็จะเป็นแบบบีบแล้วสามารถดันออกได้เลยนะครับรุ่นเก่านะครับ จะอยู่ประมาณช่วงนี้นะครับเราก็คือเปิดก่อนแล้วก็ใช้ช่วง ต้นแขนนะครับเข้าแขนดันออกมานะครับ นี่เลยครับ หน้าจอใหญ่สะใจมากครับ ในส่วนของหน้าจอก็จะโชว์ จุดต่างๆไม่ว่าจะเป็นตัวในส่วนของ ความร้อนนะครับ ของหม้อน้ำนะครับ ความร้อนของเครื่องยนต์นะครับ ความร้อนของเกียร์แล้วก็ความร้อนของในส่วนของเครื่องยนต์แล้วก็ น้ำมันนะครับ ตัวนี้ก็คือมันจะสามารถโชว์ในจุดต่างๆได้ก็คืออย่างรถเราเนี่ยวิ่งไปนะครับก็คืออย่างเราออกในทางออฟโรดนะครับที่มีเป็นลักษณะของทางลาดชันนะครับมันก็จะมีบอกองศาว่ารถเราเนี่ยอยู่ในระดับองศาเท่าไหร่นะครับ นี่ครับ แล้วก็จะโชว์ในส่วนของตัว ระบบการขับเคลื่อนนะครับตอนนี้ก็คือเราขับเคลื่อนก็คือเป็นขับเคลื่อน2ล้อนะครับก็คือมันจะโชว์ประมาณนี้ นะครับ พวงมาลัยครับผม พวงมาลัยของเขาก็คือจะมี ระบบ Adaptive Cruise Control นะครับระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบรักษาระยะห่างนะครับ แล้วก็ปุ่มรักษาปุ่ม จำกัดความเร็วนะครับไม่ให้รถเราวิ่งเกินความเร็วที่เราตั้งไว้นะครับ แล้วก็ปุ่มต่อไปนะครับเป็นปุ่ม Lane Keeping นะครับ ปุ่มนี้ก็คือจะทำงาน ป้องกันรถเรานะครับไม่ให้ออกจากเลนนะครับ ถ้าเราจะออกจากเลนนะครับเราก็สามารถกดไฟเลี้ยวแล้วเลี้ยวไปได้เลยแต่ถ้าเกิดเราไม่เปิดไฟเลี้ยวนะครับ ระบบของรถจะพยายามหักพวงมาลัย นิดนึงนะครับเข้าสู่เลนเดิมนะครับเราจะรู้สึกที่พวงมาลัยเลยนะครับ หน้าจอครับผม หน้าจอของเขาก็คือตัวนี้จะเป็นหน้าจอขนาด12 นิ้วครับ รองรับ Apple CarPlay Android Auto นะครับจะเป็นระบบสัมผัสนะครับ
ค้นหารถยนต์ของคุณบนอุปกรณ์ของคุณและเลือกเมื่อ
สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้นะครับ
พบ
ในจุดนี้ครับก็คือ จะมีระบบWireless Charger ครับสำหรับโทรศัพท์ที่รองรับการชาร์จแบบไร้สายนะครับ แล้วก็จะมีช่องเสียบ USB Type A แล้วก็ Type C ให้ด้วยนะครับ ส่วนเกียร์นะครับ เกียร์ของเขาจะเป็นเกียร์ไฟฟ้านะครับ ตัวนี้คือจะมีระบบ ถอยจอดอัตโนมัติรองรับมาให้ด้วยในส่วนของ ตัว Everest นะครับ ส่วนระบบเบรกมือครับก็จะเป็น เบรกมือระบบไฟฟ้านะครับ แล้วก็ปุ่มต่อไปนะครับ ก็จะเป็นปุ่มManagement Terrain นะครับ ก็คือเป็นปุ่มนะครับปรับโหมดการขับขี่ของเรานั่นเอง ในส่วนของตัวขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ จะสามารถ ปรับ โหมดการขับขี่ตรงนี้ได้ถึง 6 โหมดนะครับ ก็จะมีโหมดปกตินะครับ โหมดประหยัดนะครับ โหมดลาก แล้วก็ โหมดถนนลื่น แล้วก็โหมด โคลน แล้วก็ทรายนะครับ ตัวนี้ครับพิเศษเลยของเขาก็จะมี moonroof ด้วย หรือค่ายอื่นเขาเรียกเป็นซันรูฟนะครับ นี่เลย นะครับ สามารถกด ปิดเปิดได้นะครับ โอเค ในส่วนของเรื่องถุงลมนิรภัยของรุ่นนี้ครับ ก็จะมีถุงลมนิรภัยทั้งหมดนะครับ7 จุดนั่นเองนะครับ ก็จะมีในส่วนของคู่หน้าครับ ก็อยู่ตรงพวงมาลัย 1 จุดนะครับ แล้วตรงคอนโซลในส่วนของผู้โดยสาร 1 จุด บริเวณม่านบริเวณนั้นนะครับ บริเวณม่านถุงลม1 2 จุดซ้ายขวานะครับ แล้วก็ด้านข้างเบาะนะครับ 6อีก 2 จุดนะครับ และจุดที่ 7 นะครับ ก็จะอยู่ตรงในส่วนของ ใต้พวงมาลัยประมาณตรงนี้ครับ ในส่วนของพวงมาลัยครับ ตัวนี้สามารถปรับระดับได้นะครับ โอเค ตัวนี้สามารถปรับได้ขึ้น แล้วก็ลง ครับ ปรับประมาณนี้ได้ครับ ถ้าเราปรับตำแหน่งได้แล้วก็ล็อกไว้ได้เลยนะครับ โอเค วันนี้นะครับเรามี อีกตัวหนึ่งมาให้ชมนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ ตัว Wildtrak 4x4 ครับ ที่ผมแจ้งเบื้องต้นนะครับ ในส่วนของตัวไฟหน้าของตัวท็อปครับ มันก็จะมี เป็นระบบไฟ Matrix LED ครับ ไฟตัดหมอกนะครับ ก็จะเป็นไฟ LED ติดตั้งมาจากโรงงานนะครับ พร้อมห่วงลากจูงนะครับ แต่ Wildtrak ครับตัวท็อป ล้อ ของเขาจะเป็นขนาด 18 นิ้วนะครับ แล้วก็ ระบบช่วงล่างครับ แล้วก็ในส่วนของ โช้คอัพครับ มันจะเป็น ระบบ monotube ครับ จะต่างกับตัว 4 ประตูทั่วไปนะครับ ระบบโช้คตัวนี้ครับจะมีในรุ่นWildtrak แล้วก็ตัวสปอร์ตนะครับ นี่ครับอีกตัวหนึ่งเครื่องยนต์ bi-turbo ครับ จะมี กำกับนะครับว่าเป็น bi-turbo นะครับ กระจกมองข้างครับก็จะมีไฟเลี้ยวในตัวนะครับ ระบบเตือนนะครับ ในจุดอับนะครับ กล้องนะครับ แล้วก็ไฟส่องสว่างด้านข้างตัวรถครับ สำหรับ Wildtrak ครับ มันจะมีราวหลังคานะครับ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ติดตั้งมาจากโรงงานนะครับ สามารถรับน้ำหนักได้จริงนะครับ ในส่วนของราวหลังคานะครับ ก็จะออกแบบมาให้ match กับ ตัว sport bar ด้านหลังตัวนี้ครับ ไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายก็จะเป็นไฟท้าย LED เต็มระบบครับ และจุดเด่นเลยนะครับ ในส่วนของฝาท้ายครับ จะเป็นระบบ Easy Lift นะครับ ตัวนี้นะครับฝากระบะของเขาก็คือจะสามารถเปิดปิดได้เบาขึ้นนะครับ สามารถยกโดยใช้มือเดียวได้ครับสำหรับคุณผู้หญิงนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ จุดยึดชิ้นงานนะครับ สำหรับงานช่างนะครับที่ใช้ตัวเหล็กจับยึดนะครับ แล้วก็จะมี ในส่วนมาตรวัดนะครับ ตัวนี้ความยาว 130 เซนติเมตรครับ ในส่วนของ กระบะท้ายนะครับ อย่างรถทั่วไปนะครับที่เราเคยเห็นก็คือจะเป็นฝากระบะที่เป็น กระบะท้ายที่เป็นแบบร่องสูงๆหน่อยนะครับ แต่ตัวนี้ครับก็จะเป็นแบบเรียบกว่าเดิมค่อนข้างมากนะครับ สามารถนั่งได้สบายนะครับ แล้วก็วางสิ่งของได้สะดวกสบายยิ่งขึ้นนะครับ และที่สำคัญครับ ตำแหน่งนี้ครับ ระหว่างซุ้มล้อตรงนี้ เดิมทีเราไม่สามารถ ใช้ไม้พาเลทวางได้เลยนะครับ แต่ตัวนี้ออกแบบมาสำหรับวางไม้พาเลทได้นะครับ เพราะว่าตัวนี้ในส่วนของตัวรถนะครับ ได้ทำการขยาย ออกด้านข้างนะครับ ใหญ่กว่าตัวเก่า พอสมควรนะครับ เดี๋ยวผมพาชมรอบๆคันครับ ในส่วนของ Wildtrak ครับหรือกระบะ 4 ประตูครับ ตั้งแต่ รุ่น XLT ขึ้นมา XLT Sport แล้วก็ Wildtrak นะครับเขาก็จะมีตัว เหยียบขึ้นกระบะนะครับด้านข้างตัวรถนะครับแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็มีอีก ในส่วนของ Everest อีกตัว1โมเดลนะครับจะเป็นตัว ล่างสุดเลยนะครับราคาเริ่มต้นเลยนะครับราคา เปิดตัวอยู่ที่ 1,334,000 บาทนะครับ เครื่องยนต์ของเขาจะเป็นเครื่องยนต์เทอร์โบเดี่ยวครับ 2.0 ลิตรนะครับ แรงม้า 170 แรงม้า 405 นิวตันเมตรครับแต่จะเป็นเกียร์ 6 สปีดนะครับ เดี๋ยวผมพาชมรอบๆครับ ไฟท้ายนะครับ ให้มาเป็น LED เลยนะครับ มีกล้องมองหลังแต่ ระบบฝาท้ายจะไม่มีนะครับระบบ hands free ให้ไม่มีระบบไฟฟ้าให้ ก็จะเป็นระบบ manual มาให้เลยนะครับ เป็น plain เลย ล้อยางที่เรามองเห็นทำไมมันเหมือนกับรุ่นเก่าจังเลย มันเป็นล้อยางรุ่นเก่าครับลูกค้า request มาขอล้อยาง รถรุ่นเก่านะครับ ตัวนี้คือไม่ได้ติดตั้งมาจากโรงงานนะครับก็คือเรา มีซัพพลายเออร์นะครับที่เป็น บริษัท ที่เขามีการซื้อขายแลกเปลี่ยนในส่วนของล้อยางครับ ทำการ turn เข้ามานะครับ ยางลูกค้า request มาเป็นของ Nitto ครับ NT 420นะครับ ล้อยางตัวนี้ครับจะกว้างกว่าเดิม ของตัว สำหรับตัวเทรนตัวนี้จะเป็นล้อขนาด 18 นิ้ว นะครับหน้ายางแค่ 255 นะครับแต่ตัวนี้หน้ายางกว้างถึง 265 นะครับ ไฟหน้าเป็น multi reflector ครับแต่จะเป็นหลอด LED นะครับแล้วก็ ไฟ Daylight Running Time ที่เป็น C clamp นะครับ ไฟตัดหมอกเป็น LED นะครับแล้วก็ห่วงลากจูง 2 จุดครับ สำหรับเครื่องยนต์เทอร์โบเดี่ยวตัวนี้นะครับบอกไว้เลยว่าไม่ได้ขี้เหร่ ความแรงถามว่าแรงต่างกับตัว bi-turbo ไหม แรงต่างครับแต่หนีไม่มากครับ แต่กำลังของกำลังแรงม้าอยู่ที่ 170 แรงม้า นะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ เมื่อกี้ลืมแจ้งไปส่วนของกระจกมองข้างตัวนี้นะครับรุ่นตัวแพงตัวท็อปครับเขาจะมีไฟ ที่เป็นไฟมองข้าง ไฟส่องสว่างด้านข้างตัวรถมาให้แต่สำหรับตัวเทรนตัวเริ่มต้นตัวนี้ไม่มีนะครับ และตัวนี้นะครับ ต่างกับรุ่นสปอร์ตหรือตัวอื่นนะครับก็คือ มันจะไม่สามารถเพิ่มแพ็กเกจช่วยในการขับขี่ชั้นสูงได้นะครับ ก็คือ ราคานี้ก็คือจบเลยนะครับ ไม่ต้องเพิ่มแพ็กเกจนะครับ ก็คือจะมีระบบ ช่วยในการขับขี่นี่คือจะน้อยมากนะครับ แต่ถามว่าระบบความปลอดภัยของ Ford ตัวนี้ให้มาเพียงพอไหม ก็เพียงพอแล้วครับ ถุงลมนิรภัยให้มา6 7 จุดนะครับ กล้องมองหลังขณะถอยจอดมีให้แล้วก็เซ็นเซอร์ เตือนการชนด้านหน้าด้านท้ายมีให้นะครับ โอเค ตัวนี้จะเป็นจุดส่งมอบรถของ โชว์รูมฟอร์ดออโต้แกลเลอรี่ปทุมธานีครับ ก็จะมี รถรุ่นเก่ารอเปลี่ยน รอส่งมอบเหมือนกัน อีกหนึ่งคันนะครับ ก็วันนี้ครับก็ได้เวลาอันควรแล้วก็ต้องขอ จบการรีวิวนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจจะออกรถนะครับ ป้ายแดงกับผมหรือ สอบถามข้อมูลรายละเอียดต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลไฟแนนซ์นะครับ ข้อมูลในส่วนของ สินเชื่อต่างๆนะครับ แล้วก็ รายละเอียดดอกเบี้ยนะครับ โปรโมชั่นต่างๆนะครับ ทักเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ จิระฟอร์ดปทุมนะครับ เบอร์โทร 0653169666 นะครับ ลูกค้าบางเจ้าครับ อยากได้ของแถมครับ กระจังหน้าเอยหรือว่าจะเป็นตัวในส่วนของ จุดอื่นล้อแม็กนะครับลายสวยๆลายเท่ๆครับ ทักเข้ามาคุยกันได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับ ขอบคุณมากครับ